ผมก็เลยคิดว่า เพื่อนอาจารย์ผมมาจากออสเตรียพอดี ก็เลยเขาได้มาว่างๆจากเดินซอย2มาเขาก็เลยแวะมา นิดหนึ่ง อยากจะให้อาจารย์ผมเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่าผมให้อาจารย์เข้ามา conductor ทุกคนหน่อยอาจารย์เพิ่งลงเครื่องจากออสเตรียหมาดๆส่งเสียงให้อาจารย์ผมหน่อยครับผม
อ่ะ เอาเป็นว่าผมเข้าใจความรู้สึกพวกคุณนะครับ คือเป็นธรรมดานะฮะที่พวกคุณได้เจอตัวเป็นๆเป็นครั้งแรก นะครับ เพราะแฟน bodyslam ก็ไม่เคยซื้อบัตรไปดูผมตัวจริงๆสักที ก็เป็นธรรมดาที่คุณจะต้องรู้สึกดีใจลิงโลดนะฮะ เพราะว่ามันเป็นของฟรีฟรีไม่ได้อยู่ในที่เขาโฆษณาเอาไว้ และเนื่องจากมันเป็นของฟรีนะครับขอกราบลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดี พี่เบื่อหน่ายวงการเพลงพี่ไม่ได้จะกลับมายุ่งเลยแต่นี่น้องเขาขอแล้วก็ คือเห็นวงการ เพลงทำแบบนี้แล้วพี่เศร้าอ่ะนึกออกป่ะ มันเรื่องอะไรเราซื้อบัตรมาแพงๆต้องมาดูตูดไอ้ conductor นี่ตั้งนาน กูจะดูพี่ตูนเข้าใจไหม แต่ตูดไอ้นี่แม่งกระเด็นตั้งงานอยู่กลางเวที หัน โอ้โหแล้วดูมัน ผมไม่นึกว่า bodyslam ทุกวันนี้จะขายเซ็กกันแล้วนะเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหวเห็นวงการเพลงอย่างนี้น้องนึกออกป่ะ ทุกวันนี้เราขายเซ็กส์ ทุกวันนี้วงการเพลง มีการแบ่งแยกกันอย่างเห็นได้ชัด ไม่มีละรุ่นพี่รุ่นน้อง คนเนี้ยดูดิเขาอยู่วงการเพลงมากี่ปี ไปเอาเขามาขังไว้ในคอก เฮ้ย มันไม่มีสัมมาคารวะกันเลย เขาผิดตรงไหนเขาแค่เจ้าชู้แค่นั้นเอง คือแต่ตัวนี้ก็ต้องบอกตรงๆเลยนะฮะ ถ้าไม่กั้นคอกไว้มันเคาะประตูห้องคนอื่นเข้าไปเรื่อยเลยนะฮะ ตัวนี้ตัวจี๊ดตัวจี๊ด น้อง พี่เห็นน้อง คอนดงคอนดักแล้วนี่ในขอดูไม้ก่อน เนี่ยอย่างน้องชื่อน้องทฤษฎีใช่ไหม น้องมีแต่ทฤษฎีน้องรู้ป่ะอย่างไม้ conduct เนี่ยเริ่มขึ้นมันก็ผิดแล้วตูนจริงๆไม้นี่ไม้อะไรไม้สัก ใช่ไหม คือไม้ conduct ที่ดีต้องเป็นไม้พยุง ไม้พยุงเนี่ยมันเวลา conduct แล้วมันจะพยุงไปทั้งวง มันจะไปพร้อมๆกัน แต่ใช้ไม้สักอย่างเงี้ยก็คือสักแต่ว่า conduct ไปวันๆเนี่ย เสียลมอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ในการทำวงอย่างเงี้ย เอ้าไอ้นี่ยืนขึ้นนี่ นี่มึงยังไม่กลับฮ่องกงอีกเหรอเนี่ย เฮ้ย ไอ้โจชัววอง มึงนี่มาถึงตม.เขาส่งมึงกลับไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้โหนี่มึงยังมาแฝงตัวหาฟินอยู่แถวนี้อีก เดี๋ยวมึงรีบเล่นแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี้ยมันมีไฟสุดท้ายตอนตีหนึ่งมึงไปเลยนะ เดี๋ยวไม่งั้นวงเขาจะเดือดร้อน นี่จับไม้จับยังไงไหนดูนะ ไม้ อันนี้เริ่มขึ้นก็ผิดแล้วเนี่ย คือไม้อย่างนี้เลยนะจำไว้จับอย่างนี้นะฮะตูนเวลาไปเล่นที่ไหนจำได้ไหมครับจับอย่างนี้นี่มันเป็นรากเหง้าของไทยจับไว้ปุ๊บอีกมือหนึ่งจีบที่หน้าอก มึงไม่เคยเรียนเหรอ เขาสอน conduct ตั้งแต่ประถมแล้วมึงพอมึงจะเริ่มปุ๊บมึงย่อ ยกชิดจ้วงแทง แล้วก็ ถ้าจะมางานของพี่ตูนอย่างเงี้ยเราก็ต้องปรับตัวด้วยนึกออกป่ะวงออเคสตราเฮ้ยเราไปเล่นงานใครเล่นงานพี่ตูนพี่ตูนเขาชอบเล่นปิงปองนึกออกป่ะการจับก็ต้องจับเป็นไม้จีน มึงเข้าใจไหม เวลามึง conduct ไปปุ๊บมันแบบเวลาตัวโน้ตเข้ามาใกล้ตัวมึงจะได้แบบ และที่สำคัญในการทำวงออเคสตราให้ประสบความสำเร็จนะน้องๆทุกคนฟังเลยนะ ฮวงจุ้ย เฮ้ยมันสำคัญมากตรงนี้เราอย่าไปมองข้ามนะฮวงจุ้ยสำคัญไม่ใช่ว่าจับใครมานั่งไปก็ได้ นึกออกปะถ้ามึงอันเนี้ยเอาคนผิดกฎหมายอย่างเงี้ยมา รุ่งไหม มันเริ่มมันก็ไม่รุ่งแล้วมึง ฮวงจุ้ยที่นี่นะผมจะบอกเลยมันวางผิดแล้วก็คือ มึงเอาไปเอาตัวแจ่มๆเนี่ยไปไว้ท้าย เดี๋ยวเราจะเน้นนะนี่คือไม้เน้นนะฮะ เน้นไปที่น้องฟลุตยืนขึ้นมายืน ของดีๆมึงเอาไปเขาไปงมไว้ข้างหลัง ฟุตลุกมานี่ลุกมานี่ลุกมานี่เลยยืนตรงนี้เลย ยืนตรงนี้เลยยืนตรงนี้ลงไปอีกขั้นหนึ่ง ไม่ต้องทำอะไรเลยยืนเป็นมิ่งขวัญของวง และอย่างไอ้หนวดเนี่ย มึงเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาอยู่แถวหน้าเลย ปกติมึงต้องไปเป็น backstage หรือไม่เป็นเด็กรับรถอยู่ข้างหลัง ถ้าจะเล่นดนตรีจริงๆมึงต้องเล่นกู่เจิ้งนึกออกปะ ต้องจับไอ้เนี่ยไปไว้หลังเลยเล่าน้องฉาบฉาบไฟไปที่น้องฉาบ น้องฉาบเดินลงมานี่เอาฉาบมาด้วย โอ้น้องฉาบอย่าผ่านกรงนั้นน้องฉาบอย่าผ่านกรงนี้น้องฉาบ เฮ้ยโอ้โหน้อง โอ้โห อันตรายมากน้อง ไม่ได้เลยนะน้อง กรงนี้นี่แค่ได้กลิ่นมันกระโจนออกมาเลยนะน้อง เอามา น้องฉาบตีฉาบสองที